นี่มีมีมา
โอ้ฟังมาอีหยังก่อนสองสองแปดนี่ฟังแม่มีลอตเตอรี่มา
นี่มา
อ๋อ
มันเห็นใบของกินวัน
เออ
เห็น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 เขียน
เขียนเขียนไว้ตัวใดก่อนสองสองแปดนี่บ่
ด้วย ครับต้องแบ่งครับ
อ๋อ
ฟังเมี่ยม
อยู่ฝากแม่มพุ่นน่ะ
ครับ
โอ้ยน้องกาเพิ่นเห็นเพิ่นแล้วมาเว้าสู่ฟังพี่น้อง โอ้แสดงว่าปู่เพิ่นมาให้โชคเนาะ งวดนี้ขอสามตัวแตกเด้อนะครับ แตกมาแล้วนะครับ ก่อนปีใหม่นะครับสองงวดซ้อน นะครับ ตัวเลขน้องก้านี่ไม่ต้องกลับเลยนะครับ ตัวเลขน้องก้านี่ตามที่สัมผัสมา
เออ
ไม่ได้กลับเลยนะครับ เม็ดเดียวนี่เข้าคักๆว่าซั่นเถาะ นะครับแปดห้านะครับ แปดเก้านะครับ โอ้ยเพื่อนให้ให้แม่นคักแม่นแน่พี่น้องบ่ได้กลับ อันนี้ก็สองสองแปดอีกบัดนี้ไม่ต้องกลับอีกเด้อพี่น้องเด้อ หาซื้อให้มันได้โอ้นะครับเป็นยังบุญยังคุณเนาะ โอ้ไปเห็นอยู่หลังเมมว่าติ
ครับ
โอ้มองว่า มองที่ว่ามีวิญญาณนี่บ่อยู่หลังเมมนี่บ่
นี่ครับ
โอ้มีวิญญาณเป็นจั่งใดเว้าให้ฟังแหน่วิญญาณ
นี่นั่น นั่น นี่นั่นในเหลียง
โอ้เพิ่นมาหาบ่
ครับ
โอ้วิญญาณเพิ่นมาหาน้อง กล้าพี่น้อง โอ้ยนะครับ เนาะ โอ้น้องกล้าไปกวาดไอ้ ใบไม้บ่รึจั่งใดไปทำความสะอาดบ่
ครับนี่ครับ
อ๋อไปทำความสะอาดอยู่อั่น หลังเมรุก็เลยอั่นไปพ้อเลขว่าซั่นเถาะไปเห็นวิญญาณพร้อม
ยันฟัง
อ๋อนี่ได้โชคคักๆเนาะ แต่ว่าสองงวดที่ผ่านมานี่ปู่ฤาษีมาบอกว่าซั่นเถาะ
ครับ
อันนี้ได้เห็นปู่ฤาษีจักเที่ยไปปีใหม่มานี่
มีอยู่มีเสีย
เออเว้าให้ฟังแหน่
มีปีใหม่ เอ่อย่านนั้นให้เหลียง
เออ
แน่นะ
อ๋อ
ย่านให้เหลียง
อ๋อ
เอาธาตุ เอาธาตุนี่แหละธาตุนี่เหลียง
อ๋อ
สองสองสองแปด
เออสองสองแปดอ๋อ
มีย่านมีเหลียง
ครับ
มี ยิ้มยิ้มยิ้มด้วย
เออ
เอาธาตุ
อ๋ออยู่ข้างธาตุเลย
ครับ
อ๋อเพิ่นยิ้มใส่พร้อมบ่
ยิ้มเนี่ยพร้อม
โอ้
ตายพร้อม
เออ สองสองแปดนะครับโอ้นะครับนี่บ่เรื่องที่บ่น่าเชื่อก็น่าเชื่อเด้พี่น้องเด้เพราะว่าสองงวดที่ผ่านมานี่เพิ่นให้เข้าอีหลี นะครับฝนพารวยก็ ป๊าดจนต้องน้องกล้านะครับให้เม็ดเดียวนะครับฟันธงได้เลยเข้านะครับ คันผู้ใดได้ฟังคลิปนี้เบิ่งคลิปนี้ไปแล้วนี่ให้ฟ้าวไปหาซื้อ นะครับเดี๋ยวสิซื้อบ่ได้นะครับเพราะว่า เลขเพิ่นเข้านะครับเนาะคันปล่อยออกไปแล้วย้านมันอั้นย้านเจ้ามือเพิ่นเพิ่นบ่ขายให้นะครับก็ลองเบิ่งคันมีโชคผู้ใดมีโชคมีลาภนะครับเนาะอยากจะเลี้ยงขนอกขนมน้องกล้าเพิ่นก็ติดต่อมาทางแอดมินนะครับ inbox เข้ามานะครับเนาะข้อความมานะครับส่งข้อความมาหาฝนพารวยนะครับฝนพารวยก็สิมาซื้อขนอกขนมมาให้น้องกล้าเพิ่นนะครับ ผู้ใดมีโชคมีลาภนะครับเนาะก็เบิ่งกันดูแยงกันนะครับ เพราะว่าเพิ่นก็ให้โชคให้ลาภมานี่ก็ถือว่าเข้ามาแล้วนะครับสองงวดนะครับเนาะงวดนี้ก็สิให้เข้าอีกคือเก่าเนาะเนาะน้องเนาะ
ครับครับ
ปู่ย่าเพิ่นมาให้โชคให้ลาภเรานะครับ ปู่ย่าปู่ฤาษีบ่ว่าสิเป็นปู่ฤาษีบ่ว่าสิเป็นปู่พญานาคนะครับบ่ว่าสิเป็นวิญญาณนะครับเนาะเพิ่นเห็นเพิ่นสื่อได้นะครับ สิ่งที่ไม่น่าเชื่อนี่ก็เป็นตาเชื่ออยู่เด้อพี่น้องแนวเรามองบ่เห็นนะครับ ของพวกนี้น่ะมองบ่เห็นนะครับ ผู้เพิ่นสัมผัสได้ผู้เพิ่นเห็นได้นี่เห็นบ่นี่ เพิ่นเว้าให้เราฟังนะครับเราก็ต้องเชื่อแหน่บ่เชื่อแหน่นะครับก็เบิ่งเอานะครับ แต่ว่าฝนพารวยนี่เชื่อคักอีหลี เพราะว่าสองงวดที่ผ่านมาตั้งแต่แปดห้า เก้าแปดนะครับ แล้วก็งวดนี้อีกสองสองแปดอีกพี่น้องเด้องวดนี้สองสองแปดคิดว่าน่าสิเข้าอีกคือเก่านะครับเพิ่นว่าเพิ่นเห็นคักแล้วนะครับ วิญญาณนะครับ มาให้คักให้แน่แล้วโอ้ยนะครับ ยืนยิ้มให้อยู่ข้างธาตุเพิ่นว่านะครับก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับ พิจารณาเอานะครับมักชอบก็ค่อยตามนะครับเนาะเอาไปเสี่ยงเบิ่งก็ได้ผู้ใดบ่ทันได้เสี่ยนะครับผู้ใดบ่ทันได้เสี่ยก็เอาไปเสี่ยงเบิ่งก่อนคันเสี่ยแล้วก็จั่งเอามาซื้อมาลงทุนนะครับเนาะก็ฝนพารวยก็มาตามให้ก็ญ้อนว่า อยากให้พี่น้องทางบ้านเรานี่ได้มีโชคมีลาภนำกันนี่ล่ะจั่งได้ออกมาตามหาแนวทางเอาไปฝากเอาไปต้อนท่านผู้ชมทางบ้านนะครับก็หวังว่าคลิปนี้สิเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์นะครับให้กับทางช่องนะครับ เปิดการมองเห็นนะครับ เพื่อสิเป็นประโยชน์ให้แก่ผู้อื่นต่อๆไปนะครับ เพื่อเพิ่นมาเห็นโชคเห็นลาภเพื่อเพิ่นสิได้มีโชคมีลาภนำกันนะครับ อย่าลืมนะครับสองสองแปดเด้อพี่น้องเด้อสองสองแปดนะครับ งวดนี้นะครับพี่หลอกมาบอกยืนยิ้มให้พร้อมนะครับเอาก็ขอขอบคุณน้องก้านะครับ